คลิปนี้ผมจะพาไปดูการติดตั้งสระน้ำ INTEX รุ่น Ultra XTR Frame ขนาด สิบแปด ฟุต อัปเกรดเครื่องกรองเป็นระบบโอโซนตั้งบนพื้นแบบนี้ได้เลย หนึ่ง ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะสำหรับท่านไหนที่สนใจสระน้ำ INTEX สระสำเร็จรูประบบเกลือสามารถมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมของเราได้นะ อยู่แถวลาดกระบังกรุงเทพนี่เองนะครับ เราก็มีบริการส่งและติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศ ติดตั้งมาแล้วกว่า หนึ่งพัน บ้าน แล้วก็มีคลิปรีวิวสระน้ำจากบ้านลูกค้าเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คลิปนะ แล้วก็มีผู้ติดตามรวมกันทั้งหมดนะครับผม สี่แสน คนเลย สามารถแอดไลน์สอบถาม at family pool day เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้เราไปติดตั้งสระกันที่จังหวัดชลบุรีนะ ไปสัตหีบนะครับผมใกล้ๆนี่เองนะครับผมออฟฟิศเราอยู่ที่นะครับผมแถวลาดกระบังนะในกรุงเทพนะครับผมนะฮะก็ขนสระไปเลยนะใส่รถคันเดียวได้เลยสระก็จะมาเป็นกล่องๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปประกอบหน้างานกันนะครับเนี่ยฮะเดินทางไปก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งนะประมาณนี้นะครับผมมาถึงหน้างานแล้วนะฮะเนี่ยฮะก็นะครับผมเตรียมพื้นที่นะพื้นที่ที่ลูกค้าเตรียมไว้เนี่ยเป็นพื้นปูนอันนี้เทใหม่เพื่อติดตั้งสระว่ายน้ำเลยนะหนาประมาณสิบเซนนะครับผมแล้วก็ฉาบเรียบขันมันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับมาถึงเราก็กางผ้าใบนะครับผมแบบนี้นะซึ่งจะเป็น ยู พี วี ซี หนาพิเศษสามชั้นในเซตเนี่ยก็จะมีผ้ารองมาด้วยนะผ้ารองก็เป็นสีเงินแบบนี้ปูรองก่อนแล้วก็เอาผ้าใบตัวสระมากางนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวคานตัวโครงของสระก็จะเป็นเหล็กเคลือบสีกันสนิมอย่างดีทั้งข้างนอกข้างในเลยนะรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย Ultra XTR นี้นะครับเขาก็พัฒนาออกแบบมาให้สามารถนะตั้งถาวรได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะติดตั้งเร็วมากๆเลยนะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะก็สามารถติดตั้งเสร็จแล้วก็เติมน้ำใส่ได้แล้วนะครับเนี่ยทีนี้ช่างของเรานี่ก็เป็นทีมงานนะครับผมที่นะติดตั้งสระโดยเฉพาะเลยนะครับรับติดตั้งทั่วประเทศก็ถ้าใครนะครับสั่งรุ่น เอ็กซ์ ที อาร์ ขึ้นไปนะเราก็มีบริการไปส่งและติดตั้งให้ถึงบ้านแบบนี้เลยนะครับที่นี่นะผมก็จะเป็นนะฮะรีสอร์ทนะครับผมชื่อว่าบ้านสัตหีบโฮมสเตย์นะครับผมเป็นโฮมสเตย์ให้ลูกค้าเนี่ยมาพักแล้วก็เอาสระว่ายน้ำของเรานะไปเพิ่มกิจกรรมเพิ่มจุดเด่นสร้างจุดขายให้กับลูกค้าเนี่ยเวลามาพักจะได้เล่นน้ำด้วยนะครับผมเนี่ยตัวเครื่องกรองที่เราจัดให้นะลูกค้าต้องการเป็นระบบโอโซนเนี่ยฮะเราก็อัปเกรดให้ด้วยนะตัวนี้เนี่ยครับผมสามารถกรองน้ำฆ่าเชื้อนะครับฆ่าสิ่งสกปรกเนี่ยให้น้ำใสนะมากกว่าระบบเดิมเนี่ย สี่พัน เท่าเลยนะครับเนี่ยตัวถังก็จะใส่ทรายกรองมีลักษณะเป็นทรายกรองแก้วแบบนี้นะครับผมอันนี้ไว้กรองน้ำให้ใสนะครับเนี่ยติดตั้งก็ง่ายนะเอาวางด้านข้างสระแบบนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็เสียบปลั๊กแค่นั้นนะครับเราตั้งเวลาทำงานของเครื่องได้แค่นี้เครื่องก็ทำงานกรองสระว่ายน้ำได้แล้วนี่นะก็จะมีแค่น้ำเข้ากับน้ำออกนะครับผมสองท่อเท่านั้นนี่ที่จะต่อเข้ากับตัวสระนะอ่าเนี่ยตอนนี้ช่างก็ต่อเข้ากับตัวระบบโอโซนนะครับผม นี่มาประกอบบันไดนะครับสระว่ายน้ำของเราเนี่ยก็จะมีบันไดแถมมาให้ด้วยตัวเนี้ยจะเป็นบันไดของ INTEX เลยจะเป็นบันได safety ซึ่งรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเลยนะครับ นี่ฮะเติมน้ำในสระแล้ว ถ้าบ้านใครนะมีน้ำประปาอยู่แล้วนะก็แนะนำให้เปิดน้ำประปาที่บ้านได้เลยนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณนะ แปดถึงสิบ ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะ อ่านะครับซึ่งถ้าเป็นน้ำบาดาลเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำนะครับผมว่ามันต้องบำบัดอีกนะใช้เวลาหลายวันนะครับนี่นะเนี่ยมีของแถมให้ด้วยนะก็จะเป็นพวกเป่าลมนะครับผมของเล่นเป่าลมนี่เอาไว้ให้ลูกค้าเล่นนะฮะ สระระบบเกลือเนี่ยเราจะใส่เกลือนะเป็นเกลือสำหรับสระว่ายน้ำลงในสระแบบนี้เลยนี่นะหลายคนถามมาว่าเกลือเนี่ยมันใส่ตรงไหนนะสระระบบเกลือเป็นยังไงนี่ฮะใส่ให้เห็นเห็นเลยนะก็คือใส่ลงในสระเลย ตัวเครื่องจะแปลงเกลือนะครับเป็นคลอรีนบริสุทธิ์สำหรับฆ่าเชื้อไม่ให้น้ำเขียวน้ำเน่าเสีย แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยนี่ฮะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว train การใช้งานให้เรียบร้อย อันนี้รอน้ำเต็มอย่างเดียวนะครับแหมใครสนใจสระน้ำ INTEX นะครับผมของเราก็จะมีหลายรุ่นหลายขนาดด้วยกันนะ มีตั้งแต่รุ่นเล็กสุดนะครับ metal frame สีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีรุ่น Prism Frame นะสีเทาอ่อนๆแล้วก็รุ่นใหญ่สุด Ultra XTR Frame สามารถทำงานระเบียงสวยๆได้ด้วย ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม Line at family pool day ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ